ขอโทษนะครับคุณซูผมต้องขอโทษจริงๆผมเป็นนักข่าวนะแล้วภาพที่ผมเพิ่งถ่ายเมื่อครู่นี้ก็เป็นภาพที่คุณเพิ่งถักเปียให้กับฟู่เป่านะครับภาพนั้นมันสวยมากๆเลยนะครับผมอดใจไม่ไหวก็เลยอยากจะถ่ายนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวผมจะรีบลบรูปทั้งหมดที่ผมเพิ่งถ่ายเมื่อครู่นี้เลยนะครับ หยุดอยู่ตรงนั้นแหละใครบอกให้นายไป ฉันบอกนายตอนไหนว่าฉันจะไม่ให้นายถ่ายนะถ้าอยากจะถ่ายก็ถ่ายรูปให้มันดีๆแล้วถ่ายรูปฟู่เป่าของฉันให้สวยๆด้วย ครับครับถ้าอย่างงั้นฟู่เป่าหันมายิ้มให้หน่อยนะน่ารักจังเลยล่ะ อืม ฉันน่าเกลียดการแอบถ่ายรูปที่สุดแต่ว่าถ้าอยู่กับเด็กตัวเล็กๆแล้วก็ ฉันสามารถยอมรับเรื่องนี้ได้นอกจากนี้เจ้าหญิงน้อยคนโปรดของตระกูลซู ก็ควรที่จะบอกให้ทั้งโลกได้รู้ว่าเธอเป็นคนที่น่ารักมากแค่ไหนสิ อาจารย์ซูคะ เป็นเจ้าหญิงอีกแล้วอย่างนั้นเหรอถ้าหากว่าฟู่เป่าบอกว่าเธอเป็นคนที่เสแสร้งถ้าอย่างนั้นฉันคนนี้ ก็จะไม่ไว้หน้าเธอเหมือนกัน คุณซูคะเมื่อครู่นี้บางทีฉันอาจจะพูดอะไรผิดแปลกไปบ้าง ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่มีใครเคยบอกเธอหรอกว่าเธอน่ารำคาญมากแค่ไหนนะ ถ้าหากว่าฉันได้ถ่ายรูปนี้แล้วก็ลงข่าวแล้วก็จะต้องเป็นข่าวดังแน่ๆเลยล่ะ เป็นเพราะว่าเสียงของฉันใช่หรือเปล่าคะคุณซูคะนี่คือเสียงของฉันจริงๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่ชอบแล้วก็ฉันจะพยายามฝึกซ้อมเสียงให้ดีกว่านี้นะคะ พี่ชายนี่ก็คือเสียงที่บอกว่าเป็นเสียงที่เสแสร้งใช่หรือเปล่านะ อืม ดูเหมือนว่าเธอจะได้เรียนรู้อีกแล้ว คุณป้านี่ เสียงเสแสร้งไม่เบาเลยนะคะ ฟู่เป่าจะพูดแบบนั้นไม่ได้นะ เรียกฉันว่าพี่สาวสิ รออีกหน่อยเถอะตราบใดที่ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับซูลู และฉันสามารถมัดใจลูกสาวตัวน้อยของตระกูลซูได้ฉันต้องโด่งดังอย่างรวดเร็วแน่นอน ถ้าหากว่านายส่งรูปที่นายถ่ายในวันนี้ออกไปแล้วก็ครับครับคุณซูผมเข้าใจครับแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นรูปถ่ายของคุณกับฟู่เป่าน่าจะได้ใช่หรือเปล่าครับ ถ้าอันนั้นก็ได้อยู่แล้วนะ ปกติแล้วคุณซูไม่เคยปฏิเสธที่จะถ่ายรูปกับดาราหญิงบนพรมแดงเลย แต่ว่าเขาไม่อยากถ่ายรูปกับโจหยีเขาเกลียดโจหยีมากแค่ไหนกันนะ ความจริงแล้วฉันเองก็ไม่อยากสนใจกับผู้หญิงแบบนี้หรอกไม่มีความสนใจอะไรเลยจริงๆพวกเราไปกันเถอะ อ๋อพี่ชายคะผมของพี่นะเหมือนกับเล้าไก่เลยล่ะ ว้าวถึงแม้ว่าเรื่องอือเช้าของคุณซูจะหายไปแล้วแต่ความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลซูกับตระกูลซือนั้นสามารถปั่นป่วนได้สินะ หากทั้งสองคนร่วมงานกันจริงๆชุมชนธุรกิจในเมืองหลวงจะต้องสั่นไหวอย่างแน่นอนเลยล่ะ ฮ่าคุณลุงสี่ไม่ให้กินเค้กแบบนี้ทำยังไงดีล่ะแถมไม่ให้กินน้ำตาล ไม่ให้ดื่มอะไรที่หวานๆอีกแบบนี้นี่มันน่าสงสารมากเกินไปแล้ว เจ้าตัวเล็กนี่ดราม่าเก่งจริงเลยนะ ฟู่เป่าฉันเห็นมาว่าเธอเก่งเรื่องการทำนายดวงเธอช่วยคำนวณหน่อยได้หรือเปล่าว่าลูกสะใภ้ของฉันเออจะคลอดลูกเมื่อไหร่นะใช่แล้วฟู่เป่าช่วยพี่สาวหน่อยได้หรือเปล่าจ๊ะว่าพี่สาวจะรวยเมื่อไหร่นะ คุณย่าคะหลานชายของคุณย่าอีกสามวันก็จะเกิดแล้วล่ะค่ะ ไร้สาระลูกสะใภ้ของฉันตั้งครรภ์ได้ประมาณแปดเดือนเองนะถ้าอย่างนั้นเธอก็คลอดก่อนกำหนดนะสิ ลูกสะใภ้ของฉันจะต้องคลอดในอีกอย่างน้อยหนึ่งเดือนเธอนี่มันมั่วจริงๆ ฉันนึกว่าเธอจะมีความสามารถจริงๆแต่สุดท้ายแล้วก็พูดไปอย่างนั้นสินะ ถ้าหากว่าเธอพูดว่าประมาณอีกครึ่งเดือนฉันอาจจะเชื่อก็ได้ แต่ว่านี่เหลืออีกตั้งสองเดือนจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ พี่สาวอยากรวยอย่างนั้นเหรอคะว่าแต่ว่ารวยแบบไหนอย่างนั้นเหรอคะ ก็รวยในชั่วค่ำคืนนะมีเงินมากมายมากมายชนิดที่เรียกว่ารวยกว่าตระกูลซู งานพี่ก็ได้แต่ฝันแล้วล่ะค่ะว่าจะรวยกว่าคุณลุงคนโตนะ ยังไงก็ แบบนั้นนะเป็นไปไม่ได้หรอก ฮะเธอนี่มันไม่รู้อะไรเลยจริงๆเธอเนี่ยจะต้องหลอกแน่แน่ ความเชื่อโชคลางแบบสมัยใหม่อย่างนั้นเหรอ คุณลุงสี่ ความเชื่อโชคลางสมัยใหม่คืออะไรอย่างนั้นเหรอคะ ก็อย่างเช่นหลังจากที่คนคนหนึ่งฝันร้ายหลังจากที่เขาตื่นขึ้นมาเขาก็จะปลอบใจตัวเองว่า ความฝันนั้นจะตรงกันข้ามกับความจริง เพื่อเป็นการปลอบประโยนตัวเองยังไงล่ะ เมื่อตาซ้ายกระตุกคนจะรู้สึกว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเมื่อตาขวากระตุกก็จะปลอบใจตัวเองว่าช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยเกินไปนั่นแหละที่เรียกว่าไสยศาสตร์สมัยใหม่นะ นี่ทำไมเธอถึงได้มองฉันแบบนั้นกันล่ะ พี่ชายคะครั้งนี้พี่ชายพูดเยอะมากๆเลยล่ะคะมันน่าทึ่งมากจริงๆเด็กๆก็ยังเป็นเด็กสินะความกังวลของพวกเขาก็เป็นเรื่องที่แปลก ฉันคิดว่าเธอจะชมฉันซะอีกที่ฉันมีความรู้มากขนาดนี้นะ คุณซูครับถ้าอย่างนั้นพวกเราขอตัวกันก่อนนะครับอืม คุณซูเดินช้าๆนะครับ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็กลับกันเถอะ อืมเจอกันใหม่คราวหน้าฉันจะต้องเอาขนมให้ฟู่เป่าสักสองชิ้นเพราะว่าเธอชอบกิน บรรพบุรุษตัวน้อยของตระกูลซู ดูเหมือนว่าจะเป็นบรรพบุรุษตัวน้อยจริงๆสินะ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ฟู่เป่าสามารถช่วยชีวิตนายน้อยที่กำลังจะตายได้ แล้วเธอจะสามารถรักษาอาการป่วยแปลกๆของหญิงชราได้หรือเปล่านะ เอาละนายจำเอาไว้แล้วว่าในอนาคตตราบใดที่คุณหนูซูมาก็ไม่จำเป็นที่ต้องรายงานแล้วก็จ้างเชฟที่เก่งที่สุดเพื่อทำขนมหวานที่อร่อยที่สุดให้เธอด้วยนะ ครับ นอกจากนี้สาวน้อยยังกินหวานมากเกินไปไม่ได้เธอไม่ชอบช็อกโกแลตชอบเค้กผลไม้แล้วก็ชอบลูกอมผลไม้ใส่สิ่งนี้ลงในคู่มือพนักงานด้วยเข้าใจไหม ทำไมถึงต้องเขียนลงไว้ในคู่มือพนักงานด้วยเนี่ย ฟู่เป่า ฟู่เป่า ใครนะ ฟู่เป่า เหรอ นี่เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์ หนูฝันเห็นหญิงชราคนหนึ่งในความฝันน่ะ ดวงตาของเธอ สีหน้าของเธอ ดูน่าสะพรึงกลัวมากๆเลยล่ะ ดูเป็นสีฟ้าด้วย ผิวหนังและกระดูกดวงตาเป็นสีฟ้า ดูเหมือนคนที่ตายไปแล้วเลย เคยเจอเธอคนนี้มาก่อนหรือเปล่านะ ไม่เคย ไม่เคยเห็นอย่างนั้นเหรอ ฟู่เป่าเริ่มค้นพบวิญญาณที่ตายไปแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย ฟู่เป่าหลังจากนี้ ถ้าหากว่าเธอฝันแล้วเห็นอะไรแล้วก็จะต้องรีบบอกอาจารย์เข้าใจหรือเปล่า อาจารย์เป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ สีหน้าของท่านอาจารย์ดูหนักใจเล็กน้อย เธอรู้หรือเปล่าว่าทำไมอาจารย์ถึงได้มาหาเธอเนี่ย ก็เพราะว่าอาจารย์กำลังจะสั่งสอนฟู่เป่าใช่ไหม แม่ของฟู่เป่าเป็นคนเรียกอาจารย์ให้มา ฟู่เป่าจำได้ เดิมทีฉันเคยคิดว่าการที่ฉันได้พบกับซูจินหยูนั้นเป็นเรื่องบังเอิญ แล้วเธอเองก็อยากที่จะปกป้องฟู่เป่า แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าชีวิตของฟู่เป่าไม่ได้รับการปกป้องอย่างดีนะ เสี่ยวซูเปายังจำดวงวิญญาณที่อาจารย์เคยมอบให้กับเธอได้หรือเปล่าล่ะ จำได้อยู่ตรงนี้ไง ก่อนหน้านี้อาจารย์ไม่เคยบอกเธอเลย ความจริงแล้วดวงวิญญาณหนึ่งจะต้องถูกเติมเต็ม ถ้าหากว่าไม่ได้รับการถูกเติมเต็มแล้วก็ฟู่เปา เธออาจจะต้องจากไปในที่ที่ไกลมาก และไม่มีวันได้หวนกลับมาอีก ฟู่เป่าเพิ่งได้พบกับคุณลุง คุณยายแล้วก็คุณตานะ ฟู่เป่าไม่อยากจากไป อาจารย์ แล้วพวกเราสามารถเติมน้ำให้เต็มแก้วไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เสี่ยวซูเปา สิ่งที่กักเก็บวิญญาณเน่ยเรียกว่าหุนเฉียน มันมีไว้ก็เพื่อกักเก็บวิญญาณเท่านั้น แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ในการจับวิญญาณผีจะต้องจับจนกว่าจะเต็ม หากต้องการจับวิญญาณผีเร่ร่อน จะต้องจับหนึ่งร้อยตัว หากจับวิญญาณผีที่มีระดับปานกลางต้องจับสี่สิบเก้าตัว ถ้าหากว่าจับผีร้ายก็ต้องจับสิบแปดตัวนะ ท่านอาจารย์ แล้วป้าขี้เหร่ล่ะ ดูเหมือนว่าป้าขี้เหร่จะไร้ประโยชน์จริงๆเลยนะ ดูเหมือนว่าจะเติมพลังวิญญาณไม่ได้ด้วยซ้ำนะ อืม ก็จริงนะ นี่ดูเหมือนว่าความต้องการที่เธอมีต่อฉันมันจะไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ ใช่แล้วท่านอาจารย์ ผีบนหัวของเสวยเอ๋อดูเหมือนว่าจะเป็นผีร้ายเหมือนกันใช่หรือเปล่าล่ะ อืม ใช่แล้วล่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นฟู่เป่าจะรีบไปถามพี่ชาย แล้วจะไปถามเขาทำไมล่ะ ท่านอาจารย์นี่โง่จริงๆเลยนะ ถ้าหากว่าต้องการไปหาเสวยเอ๋อแล้วก็แน่นอนก็ต้องไปสถานที่ที่เธออยู่สิ และพี่ชายเหอเหวินน่ะไปโรงเรียนแห่งหนึ่งฟู่เป่าเองก็ต้องไปที่โรงเรียนนะ เพราะงั้นก็ต้องรีบไปหาพี่ชายเหอเหวินสิ นี่หรือว่าฉันถูกเด็กน้อยวัยสี่ขวบ ด่าเอาอย่างนั้นเหรอเนี่ย ฟู่เป่าเริ่มแปลกขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว แล้วมันก็เป็นคุณสมบัติที่ฝืนฟ้า แน่นอนว่าจะต้องมีบุญเท่านั้น ถึงจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ ฉันบังเอิญเพิ่งพบกับซูจินหวี แล้วมาอยู่ข้างๆกับฟู่เป่าจริงๆอย่างนั้นเหรอ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่าคนคนเดียวที่มีความสามารถเช่นนี้ก็คือ ราชาแห่งนรกนี่นะ